สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวยาสำหรับดูแลน้องกระต่ายนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในถุงนี้ก็เป็นการรีวิวยาตามสไตล์ของผมนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณห้องครัวของผมนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะฮะ มาดูชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซลิงบอลนะครับ หลายคนสงสัยว่าซื้อมาทำไมตอนนั้นน้องไข่ต้มไม่สบายเป็นหวัดนะครับ มีน้ำมูกไหล ผมก็เลยซื้อมาดูดน้ำมูกนะครับ เขาจะได้หายใจสบาย ต่อมานะครับเป็นน้ำยาล้างตา เวลาพวกเศษหญ้าเศษผงเข้าตาเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ล้างนะครับ นี่ก็จะเป็นยาหยอดตาแก้อักเสบนะครับ เมื่อกระต่ายตาอักเสบเกิดจากเล็บข่วนก็ดีนะฮะ ถ้าเขาอักเสบแล้วก็ล้างตาแล้วก็ใช้นี่เหยาะสักหนึ่งหยดเช้าเย็นนะครับ ยาตัวนี้นะครับไม่ถึงห้าสิบบาทนะ ก็เป็นยาที่ผมมีติดบ้านไว้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ เป็นยาเบตาดีน เวลากระต่ายกัดกันเนี่ยมีบาดแผลที่ปากที่จมูกหรือส่วนต่างๆบนผิวหนังของร่างกายก็สามารถทาให้เขาได้เลยนะครับ ยกเว้นดวงตานะ ก็จะช่วยให้แผลหายเร็วไม่ติดเชื้อ เขาระบุไว้ชัดเจนเลย ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียนะฮะ ถ้ากระต่ายใครติดเชื้อรา มีเชื้อราบนผิวหนังเนี่ยก็ลองดูก็ได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย ตัวนี้เป็นผงทำความสะอาดน้องกระต่ายนะครับ ก็ไม่สำคัญอะไรมากมายนะฮะ ข้ามไปดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปรงทำความสะอาดนะครับ มีหลายเกรด อันนี้เกรดล่างสุดเลย เอาไว้สำหรับหวีขนกระต่ายเวลาขนหลุดร่วงนะฮะ ก็จะช่วยในเรื่องของโรคลำไส้อุดตันได้ด้วยนะ พวกแปรงเนี่ย ต่อมานะครับ ปัตเตอร์เลียน ปัตเตอร์เลียนนะครับ ผมก็มีไว้สำหรับตัดขนให้น้องกระต่ายนะครับ ให้มันสั้นๆ เขาจะได้รู้สึกสบายๆในช่วงซัมเมอร์นะฮะ กรรไกรก็สำคัญนะครับ เอาไว้ตัดขนพวกสังขตัง พวกขนตังเมที่สกปรก กรรไกรตัดเล็บสำหรับน้องกระต่ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เล็บยาวเกินไปก็ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวจะไปข่วนตาตัวเอง เวลากระต่ายท้องเสียนะครับ ห้ามพลาดเลย ตัวนี้ก็เป็นเกลือแร่นะครับ ให้กินเกลือแร่บ่อยๆนะครับ ป้องกันการช็อกในกระต่ายที่ท้องเสีย ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เวลากระต่ายป่วยเนี่ย เขาจะกินอาหารเองไม่ได้ เรามีตัวนี้ไว้เนี่ย เราก็ป้อนนะครับ ป้อนเขา เขาก็จะได้มีกำลังวังชา แล้วก็ฟื้นตัวเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็น Critical Care หรือ Rabbit Care ก็ได้นะครับ หาซื้อตามออนไลน์ได้เลย ตัวนี้ซันฟาโปนะครับ เป็นยาแก้ท้องเสียในกระต่าย มีขายตามร้านอาหารสัตว์ทั่วไป ราคาประมาณ สามสิบบาทนะครับ ก็ค่อนข้างถูกอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าดีไหมผมยังไม่เคยใช้นะครับ อันนี้ปิดฝาไม่สนิทหกเกือบหมดแล้ว ถ้าเรามีติดบ้านไว้ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรติดบ้านไว้เลยนะครับ เวลาฉุกเฉินมาก็อาจจะช่วยได้นะ ตัวนี้จะเป็นยาลดแก๊สในกระเพาะอาหารนะครับ ของเด็กทารกที่ผมนำมาใช้ในกระต่าย ยาตัวนี้ช่วยลดแก๊สในกระเพาะนะครับ เวลากระต่ายจุกเสียดแน่นท้องเนี่ยมีแก๊สเยอะนะครับ เขาก็จะมีอาการซึมไม่กินอาหาร ท้องก็จะป่องใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ไม่ขับถ่ายหรือขับถ่ายออกมาก้อนเล็กๆ ผมก็จะให้ตัวนี้กินนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น syringe นะครับ เอาไว้สำหรับป้อนยาก็มีหลายไซส์นะครับ ป้อนตามน้ำหนักนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าพี่ไม้อร่อยชัวร์นัวสุดๆ ต้องปลาร้าไม้พิรมพรแฮยาตัวนี้นะครับก็จะเป็นยาช่วยปรับสมดุลในลำไส้ของกระต่ายนะครับ เวลาระบบทางเดินอาหารของกระต่ายเนี่ยเสียสมดุลเนาะไม่ว่าจะเป็นท้องอืดท้องเสียนะครับ ก็จะใช้ยาตัวนี้ช่วยในการปรับสมดุลฟื้นฟูให้หายนะครับ มีขายตามร้านออนไลน์ทั่วไปเลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นยาหยดหลังนะครับสำหรับไล่ไล่ไล่เห็บหมัด หรือว่าโรคเรื้อนก็สามารถใช้ยาตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เป็น Revolution ใช้ในหมาแมวกระต่ายได้ด้วย แต่ต้องเป็นกล่องสีชมพูนะ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็จะมีกล่องเนี่ยจะมีหลายสีนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับยาแล้วก็สิ่งต่างๆที่สำหรับดูแลกระต่ายของผมนะครับ เอาตรงๆนะครับ ผมก็ยังมีตัวยาที่เอาไว้สำหรับดูแลน้องกระต่ายอีกเยอะเลย แต่จะไม่นำออกมาแชร์นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิชาการเลยนะครับ กระต่ายป่วยเนี่ยควรที่จะพาไปโรงพยาบาลสัตว์นะครับ แล้วก็พบแพทย์นะครับ หมอเนี่ยก็จะชั่งน้ำหนัก แล้วก็จะจ่ายยาตามอาการ แล้วก็จะให้กินยาปริมาณเท่านี้ตามน้ำหนักนะครับ แต่ก็มีผู้เลี้ยงกระต่ายจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ไม่พร้อมในเรื่องของทุนทรัพย์นะครับ ที่จะพาน้องไปโรงพยาบาลสัตว์ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดพิเศษที่มีค่ารักษาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ จะทำอย่างไรล่ะ บางคนเนี่ยกระต่ายเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาท้องเสียท้องอืดก็ปล่อยให้ตายเปล่านะครับ ลองเทคนิคแบบผมไหม กระต่ายเนี่ยเปรียบเสมือนเด็กอ่อนและบอบบาง ผมจะมีตัวยาของเด็กอ่อนเนี่ยเต็มตู้เย็นเลยนะครับ เด็กอ่อนที่มีอายุไม่เกินสองปีเนี่ยผมจะมีไว้เยอะเลย เพราะว่าผมมีลูกเจ็ดคนแล้วก็ภรรยาอีกหกคนท่านเนี่ยพูดไปเรื่อยเลย ก็มีไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็ประเมินอาการเอาเองว่าน้องเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ต้องใช้ยาให้ถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าเอออะไรก็มั่วไปเรื่อย อย่างนี้ก็ไม่เกิดผลนะครับพี่น้อง ยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ